กิจกรรมส่งเสริมลูกรักเป็นนักอ่าน โดยครูสายชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง โรงเรียนคันนายาว ธารินเจริญสงเคราะห์ เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านและฝึกเขียน ขอขวด และคอควายไปด้วยกันนะคะ ขอขวดอ่านว่าขอ ขอเอ๋ยขอขวด วางอวดเป็นแถว ขวดทำจากแก้ว ใส่น้ำได้เอย คอควายอ่านว่าคอ คอเอ๋ยคอควาย ร่างกายโตใหญ่ ช่วยชาวนาไทย ไถนาให้เอย ขอขวด อ่านว่าขอ ขอขวด เขียนหัวกลมเอาไว้ แล้วหยักหยัก ลากเส้นลงมา ลากไปทางขวา แล้วลากขึ้นไป คอควายอ่านว่าคอ คอควายเขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา เมื่อเด็กๆฝึกอ่านและฝึกเขียนเสร็จแล้ว ส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ